สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับนะ วันนี้ช่างแกะจะมาคุยเรื่องดาบนะฮะ วันนี้เอาดาบเนี่ยครับสั่งทำพิเศษนะครับ สั่งทำพิเศษจริงๆเลยนะครับ ทำแบบโบราณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ จะเป็นดาบตาเต่านะครับ ดาบตาเต่าของพ่อทันนะครับ ของพ่อทันเนี่ย เต่าใหญ่นะครับนะ ผมสั่งทำออกมาชุดหนึ่งนะครับ ทีนี้ทีนี้เสร็จออกมาสองเล่มนะครับ ผมก็เลยเอามาประกอบ แล้วก็เอามาคุยให้ฟังก่อนนะครับนะ อันนี้เป็นดาบ ดาบ ดาบแบบโบราณเลยนะครับนะ ที่ลำปางเนี่ยมีช่างทำดาบเนี่ยแบบโบราณก็ ไม่มากนะครับ ทำแบบ วิธีกรรมโบราณเลยนะครับนะ ก็จะมี พ่อทันนะครับ พ่อทันกับพ่อบุญตันนะครับ แก้วเสมอใจนะครับ ที่ว่าทำแบบ โบราณ นะครับ คือ โบราณถ้าโบราณร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ของพ่อทันนะครับนะ พ่อทันเต่าใหญ่นะครับ อของพ่อตันเนี่ยก็ยังยังว่า เอาเครื่องมือสมัยใหม่มา มา มาประกอบการ สร้างอยู่นะครับนะ แต่ว่าใช้ตะไบแต่งเหมือนกันนะครับนะ ส่วนมากช่างส่วนใหญ่นี่จะใช้เครื่องไฟฟ้าหมดนะครับนะ กลุ่มผมก็ใช้เครื่องไฟฟ้าหมดอะครับ ไอ้พวกเครื่อง มอเตอร์ต่างๆนะครับ ใบ ใบเจียใบ ใบขัดใบ นะครับแต่งนะครับใช้ไฟฟ้าหมดนะครับนะ ก็ทันสมัยหน่อยแต่ว่า พ่อทันนะครับ แกจะตีด้วยมือนะครับแกตีเองเลยนะครับนะ ไอ้ blower นี่ที่ใช้ใช้ลมเป่าไฟให้มันร้อนเนี่ยนะครับแกก็ไม่ใช้เครื่องไฟฟ้านะครับนะ ก็จะใช้แบบเล้าเสานะครับสูบเอานะครับแบบโบราณเลยแหละนะ แบบโบราณเลย เออเป็นไม้นะครับสูบลมนะครับมือซ้ายก็สูบลมมือมือขวาก็พลิก นะพลิกไอ้เหล็กให้เข้าแบบว่าในเตาไฟให้มันร้อนนะครับแล้วก็มาตีด้วยมือเองนะครับนะ เสร็จแล้วพอตีขึ้นรูปได้เนี่ยเวลาแต่งนะครับแกก็จะไม่ใช้ ใช้น้อยที่สุดอะไอ้เครื่องมือไฟฟ้านะ การแต่งนะครับการแต่งการ ปัดการอันนี้นะครับแกจะใช้ตะไบนะครับนะ ใช้ตะไบแต่งเอานะครับมีอยู่สองคนที่ใช้ตะไบใช้มือนะฮะ มีพ่อ พ่อทันนะครับเต่าใหญ่กับพ่อบุญตันนะครับบุญตันแก้วเสมอใจแล้วก็จะใช้ตะไบนะครับนะ ดาบออกมาเลยสวยงามอ่อนช้อยนะครับนะเพราะว่าทำด้วย handmade นะครับ อันนี้ผมทำนะครับ ผมสั่งทำนะครับ อันนี้มีตอกลายเลยนะครับเนี่ยตอกลายแบบโบราณเลยนะครับนะ อันนี้ไม่ไม่มีใคร ไม่มีใครที่ ในยุคนี้นะครับยังไม่มีใครทำเลยนะครับตอกลายแบบนี้นะครับนะ อ่า ตายอ่าลายลายเขาเรียกว่าลายเกาะนะครับลายเกาะ ลายเกาะเกี่ยวเนี่ย เกาะเกี่ยวเลี้ยวพันไงนะครับอะไรถามว่าท่านว่าเป็นลายอะไรเขาบอกลายเกาะนะครับลายเกาะเป็นเป็นเกาะเกี่ยวนะครับเป็นใช้เครื่องมือแก แกตีตอกด้วยมือนะครับนะ แล้วก็ เวลาขัดนะครับแกจะไม่ใช้ แกจะไม่ใช้เครื่องเครื่องขัดนะครับไอ้พวกกากเพชรอะไรพวกเนี้ยแกจะใช้มือขัดนะครับ ใช้ทรายละเอียดนะครับพี่นะทรายละเอียดกับกาบมะพร้าวนะครับนะไอ้รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะใช้ เวลาตะไบแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแกจะใช้ทรายละเอียดนะครับ ทรายที่ใช้ฉาบปูนผนังเนี่ยนะครับนะ ใช้กระดาษไม่ใช่กระดาษทรายนะเป็นทรายละเอียดกับไอ้เนี่ย ไอ้ผสมผสมน้ำนะครับแล้วก็เอามาวางกับพื้นแล้วเอากาบมะพร้าวขัดนะครับ ขัดให้เขม่าไฟหรือว่าที่เป็นทิ้งผิวไฟนะครับนะที่ดำๆเนี่ยออกหมดเลยครับชุดนี้เนี่ยจะทำแบบโบราณเลยนะครับนะ ทำแบบโบราณแล้วเวลา คือแบบโบราณร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะ เอ่อผมจะสั่งทำไว้ทุกปลายนะครับนะก็แล้วแต่ พ่อทันไงจะมีเวลา ให้เท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าผมอยากจะได้ทุกปลายแล้วครับมันมีอยู่สิบกว่าปลายนะครับนะ ใครอยากได้ดาบโบราณนะครับที่ อ่าที่ที่ไม่มีใครทำนะครับนะแบบโบราณจริงๆนะครับนะก็ บอกมานะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ สองเล่มนี้เป็นเอ่อเป็นกุลำปางกับ ใบข้าวนะครับขวามือผมนี่เป็นใบข้าวนะครับ อ่าซ้ายมือนี่เป็นกุลำปางนะครับนะ ข้างหลังนี่ก็ลงเนี่ยครับอ่าใส่อ่าเขาเรียกว่า อ่าฝังตองนะครับฝังตองพ่อทันนี่จะไม่เหมือนใครนะครับนะ เลียนแบบได้ยากมากนะครับเลียนแบบได้ยากมาก <laughs> เออเป็นงานงานปาณีตศิลป์ครับคือ คือว่าเป็นงานศิลปะนะครับศิลปะแบบโบราณนะครับนะใช้ ใช้มือทั้งนั้นเลยนะครับนะ ขัดนี่ก็ใช้มือนะครับใช้ทรายกับเนี่ยครับใช้ทรายกับกาบมะพร้าวนะครับนะ ก็ถูนั่งถูนะโอ้ ผมเนี่ยไม่ไหวแน่เจ็บเอว <laughs> เจ็บเอวเจ็บ เจ็บเอวแน่นอนครับก็มีนะครับมีที่ที่ สืบสานวัฒนธรรมการทำดาบโบราณเนี่ยถ้าเป็น เอ่อพวกร้อยถัก ถักหวายนะครับทำทำแบบ ถักหวายตรงด้ามกับอันนี้นะก็ก็เป็นแม่ภาพนะครับแม่แม่ภาพนี่แกก็ อนุรักษ์ ดาบทำดาบแบบโบราณไว้เหมือนกันนะครับอย่างดาบแกเนี่ยอย่างนี้ผมลงสีนะครับลงลงลงเนี่ยแบบโบราณ แต่ของแม่ภาพเนี่ยแกจะทำเป็นย่างคานะครับนะใช้ใช้เนี่ยครับใช้ ใช้ย่างย่างให้ควันไฟมันไอควันไฟมัน อ่าเวลานึ่งข้าวทำกับข้าวอะไรนะครับ ก่อไฟข้างล่างนะเตาไฟข้างบนนี่จะมีแตะนะครับแตะสารแล้วก็แกเอาดาบวางไว้บนให้ ให้ควันไฟนะครับ ก็แม่ภาพเนี่ยครับ แกจะทำแต่ว่าใช้เวลานาน <laughs> เล่มหนึ่งเป็นปีนะครับนะ แล้วก็ทำเป็นย้อมสีเสียดเลยนะครับของแม่ภาพเนี่ยครับก็เป็นกลุ่มเดียวกับพ่อทันนี่แหละนะกลุ่มเดียวนะอันเหลาเหลาฝักนี่ก็ฝีมือลุงลุงนิ่วนะครับลุงนิ่วนะครับอันนี้ทำแบบโบราณแล้วครับราคาจะจะแพงกว่าธรรมดานิดหน่อยนะครับนะนิดหน่อย ก็เพราะว่าใช้เวลากับใช้สมาธิฝีมือ มากหน่อยนะครับนะก็ราคาก็จะจะสูงขึ้นตามตาม ตามเวลาที่ทำเนี่ยแต่ว่าก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับสำหรับที่พี่ๆที่อยากจะ ได้ดาบแบบโบราณไว้อนุรักษ์นะครับไว้โชว์ไว้อนุรักษ์นะครับนะ อันนี้จะเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะครับนะตีตาเต่าใหญ่นะครับแล้วก็ตอกตอกเนี่ยครับตอกลายเกาะนะครับนะ เกาะเกาะเพชรนะฮะยันไอ้ลายเกาะเพชรนะครับนะ ก็หมายถึงเอ่อ มีเกราะป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ป้องกันตัวนะครับ ป้องกันประเทศชาติ ป้องกันแผ่นดินนะครับนะ สมัยก่อนไม่ใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับนะ ก็จะตอกลายเกราะนะครับ เกราะเพื่อป้องกันนะครับนะ ป้องกันไสยเวทมนต์ดำสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับนะ ก็ เหมือนกับตอกยันเหมือนกันนะครับนะนี่ตอกแบบโบราณเลยนะครับนะนะมีหัวมีท้ายเลยนะครับนะ จะจะนี่เป็นแบบของลายแบบล้านนาเลยนะครับนะ ลายแบบ ลายแบบแบบเกาะเกาะเกี่ยวนะครับ ของแบบล้านนาเต็มเต็มเลยนะครับนะ อันนี้พ่อทันเนี่ยครับ อ่าตั้งแต่ เขาทำมานะครับ ผม ติอันนี้นะครับ สิบกว่าปีนะผมยังไม่เคยแก ไม่เคยเห็นแก แก แกตอกเลยนะครับนะจะมีตอก ไอ้มีดสั้นๆนี่แกทำเป็นที่ระลึกให้ผมกับแฟนแค่นั้นนะเป็นเหล็กตะไบอยู่บ้านนะครับแต่ว่าเป็นดาบนี่ผมยังไม่เคย ไม่เคยไม่เคยเห็นแกทำทำนะครับเนี่ยแต่พอพอพักหลังเนี่ยนะครับ แกทำออกมาเล่มสองเล่มผมไปเห็นใส่นะครับผมก็เลยให้แกทำนะครับเป็นชุดใหญ่มาเลยนะครับก็อยากจะเอามาสืบสานเผยแพร่นะครับให้ ให้ไอ้ เอฟ ซี ช่างแกะได้เก็บไว้นะครับนะพวกนี้จะหายากเลยนะครับนะ ทำออกมาเป็นพันเป็นหมื่นเล่มนะครับแต่ว่าไม่ ยากนะน้อยน้อยครั้งที่แกจะตอกนะครับเพราะเพราะใช้สมาธิและใช้ ใช้ฝีมือระดับสูงนะครับนะก็แกก็ ช่วงพักหลังนี่แกก็มีเวลานะครับมีเวลาก็เลย ก็เลยทำให้นะครับอ่าใครสนใจสองเล่มนี้นะครับ หรือว่าจะสั่งไปอะไรนะครับผมจะทำออกมาสิบกว่าเล่มนะครับนะก็ทยอยออกมาทีละสองเล่มสามเล่มแล้วแต่เวลาของแกนะครับ ใครอยากจะได้อ่าแบบนี้นะครับก็ให้โทรมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับไลน์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับนะ อันนี้ผมจะทำเก็บไว้ที่บ้านนะครับทำเก็บไว้ที่บ้านนะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะครับถ้าใครอยากได้ก็แบ่งไปก่อนนะครับผมก็จะสั่งทำใหม่นะครับ สั่งทำสั่งทำมานะผมก็ชอบเหมือนกันนะครับดาบ อ่าก็วันนี้ก็จะจะลาจะอำลาก่อนนะครับนะ ก็อันนี้ก็ งามๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็ใครสนใจก็ได้นะครับผมทำไว้นะครับทำเล่นๆอย่างนั้นแหละครับเป็นมีดเดินป่านะครับนะ ด้ามมันก็จะเป็นกระดูกอูฐนะครับนะกระดูกอูฐนะครับก็ทำทำไว้งั้นนะนะ ก็ยังไม่มีฝักมีอะไรเดี๋ยวก็จะทำครับอันนี้ก็ทำเป็นตอนปีใหม่ก็มีเวลา มีเวลานะไม่ได้ไปไหนนะครับก็ทำเล่นๆนะครับเออก็สวยดีนะครับสวยดีเหมือนงาช้างเลยนะ ก็เป็นมีดเดินป่ายาวสิบนิ้วนะครับนะทรงก็ อีเน็บบวกโบวี่นะครับนะนี่ก็จะทำไว้แค่นั้นทำไว้งามดีครับอันนี้ก็อยากได้ก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับนะ ใครก็ อยากทราบราคาก็โทรมานะครับนะ สวัสดีครับ